เทอร์โบ
ใช่ครับอ่า
ไหนมันมีเทอร์โบอะไรบ้างครับเฮียฮะ
โอ้ยจริงๆก็เรามีทั้งเทอร์โบเดิมเทอร์โบแต่งนะครับอ่ะอย่างเนี้ย
อ่ะ
เห็นเห็นเห็นเลยก็คือเอ่อ f ห้าสิบห้า นะครับที่แบบเอ่อฮิตๆกันเลยนะครับ
เฮ้ยฝาเกรดดี้นี่หว่าข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ผมเกตตี้เลยครับ
อ๋อเฮ้ยเทอร์โบใหม่นี่
ใช่ครับใบ billet เลยนะครับผม
เออเอา billet ด้วย
ใช่ครับผม
เอ๊ะอยู่เท่าไหร่เนี่ยเฮียลูกนี้
อ่าเอาอยู่ที่เอ่อเจ็ดพันบาทครับผม
นี่เจ็ดพันบาทเองเหรอ
ใช่ครับเจ็ดพันบาท
เฮ้ยทำไมมันถูกจังวะ
<laughs>
อันนี้ละเดี๋ยวก่อนนะมันมันมือสองป่าวะเนี่ย
มือหนึ่งครับผมมือหนึ่ง
เฮ้ยมันก็ใหม่นี่หว่าไหนเหยียบมาดิ
มือหนึ่งครับเดี๋ยวให้ดูเลยครับผม
ขอโทษขอโทษนะเออ เออเฮ้ยใหม่นี่หว่านี่
ครับผม
นี่ของใหม่เลยอ่ะ ทำไมมันราคามันเบาจังอะ เจ็ดพันบาท
ใช่ครับทั้งลูก
ทั้งลูกเลยเจ็ดพันบาท
ใช่ครับทั้งลูกรับประกันเนี่ย
และอะไรนี่ของอะไร
เอ่ออันนี้ของ ดี โฟร์ ดี ครับผมเป็นของใหม่ ดี โฟร์ ดี
อุ้ยมีมีโลโก้ อีเอ็น
ใช่ครับ
คืออะไรครับ
อี เอ็น ก็คือเป็นโลโก้ร้านเรานะครับผมก็คือชื่อ EN Auto Part นะครับแล้วก็ใส่
อ๋อ
อี เอ็นเข้าไปนะครับ
เนี่ยเห็นไหมเจนใหม่ก็จะต้องมีชื่อของเขา
ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ Ford สองจุดสอง นะครับเดิมๆครับผมแต่ว่าอันเนี้ยของเราจะเป็นพิเศษหน่อยก็คือจะมีเป็น
เฮ้ยโอ้เออเทอร์โบพี่เยอะเว้ยเฮ้ย
bi billet นะครับผม
เท่าไหร่อะเท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้อยู่ที่ หมื่นสี่พัน ครับรวมมอเตอร์นะครับแต่อันนี้เราไม่ได้ใส่มอเตอร์ไว้
อ๋อมันเป็นมันเป็น วี เอ็น ถูกไหมมันเป็นเขาเรียกว่าเทอร์โบแปรผันอ่า
เออใช่ครับ ไปผ่านใช่ครับปกติมันจะมีมอเตอร์ตรงเนี้ยครับ
แต่เรามีด้วยถูกไหม
อ่า ครับมีมีเราขายยกเอ่อยกลูกพร้อมมอเตอร์ หมื่นสี่พัน ครับ
หมื่นสี่
bi billet
เดี๋ยวก่อนนะเชียงกงบางท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยของเชียงกงมีประกันน้อยมันนู่นนั่นนี่
อ๋อครับผมของเราเนี่ยรับประกันหกเดือนนะครับ
อืม อุ้ยเอ
ถอนซึมรั่ว
อเออเอาเฮ้ยเอาว่ะหกเดือนนี่คือรั่วซึมขาดเอ้ยขอโทษเลือซึม
ครับ รั่วซึมครับถอนขาดไม่เกี่ยวครับ
ขาดไม่เกี่ยวนะ ขาดนี่อยู่ที่ตีนพวกมึงแล้วนะไม่เกี่ยวนะแต่รั่วซึมให้หกเดือน
หกเดือนเลยครับหกเดือน
โอ้โหนี่มันไม่ใช่เชียงกงแล้วล่ะ
ครับผม
นะแจ๋วว่ะหรือแจ๋วว่ะเฮ้ย
อันนี้ของใหม่นะฮะเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าเนี่ยก็คือเอ่อมีทั้ง Go Series เอ่อ Warner Vigo สองพันห้า
เออ โอ้ทวันเนอร์นี่ยังมีอยู่เหรอนะ
มีครับมีลูกค้านี่สั่งใช้อยู่ครับสั่งเยอะมาก
เขายังใช้เหรอ โอ้นี่มันนี่มันเก้าศูนย์เลยนะเพียนะ
ใช่ครับแล้วก็
ทวันเนอร์เนี่ย
Revo นะครับอ่ะเดี๋ยวตัวหลักของเราเนี่ยก็คือที่เราขายบ่อยๆก็คือปากสี่
เออเออเออ
อา
โอ้ยโล่โก้นี้นะ อี เอ็น นี่ผมเหมือนเคยเห็นเหมือนกันนะ
อีเอ็น ครับผม
เออมันเคยเห็นเหมือนกันนะเท่าไหร่เนี่ยลุงนี้สี่สี่เนี่ย
โอ้ ลูกนี้ หกพันห้าร้อย ครับ
โอ้หกพันห้าอันนี้รับประกันหกเดือน
ใช่ครับ หกเดือนเหมือนกันปากสี่นะครับ
เออ
อ่าใบ billet นะครับสวยๆเลยนะครับ
รับประกันรั่วซึมหกเดือน
นะครับ
เออสบายไป
ครับเอาไปใส่ทั้ง ดี แม็ก Vigo นะครับผม
อือ
ง่ายๆ
อ่ะอย่างเช่นปากสี่สี่ที่คิดกันขายอยู่ หกพันห้าร้อย
ครับ
นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าทางบ้านดูอยู่
ครับ
เฮียครับผมอยากจะได้ราคาพิเศษในการส่ง
ครับ
ต้องเปิดกี่ลูกยังไงฮะ
อ่าถ้าของเราเนี่ยห้าลูกอ่ะห้าลูกประมาณห้า ห้าพันบาทโอ้
เออมึงคุยกันเองแล้วกันเออเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้
คุยเองแล้วนะอ่ะ หลังไมค์มาแล้วครับผม